สวัสดีครับ ผม frame toru gamer วันนี้เราจะไปโลก The End กันนะครับ นี่ครับ Ender Chest มีตั้งแต่ อี พี แรกแล้วครับ ประตู The End นะผมเสกมานะครับ เพราะว่าถ้าจะแบบเขาเรียกว่าอะไร ถ้าจะหามันก็หาได้ยากนะครับ ผมเลยจำเป็นต้องเสกมานะครับ มันก็ยังเป็นบั๊กอยู่นะครับ โอเคเราจะไปกันเลย ประตู The End นี่ครับ มันจะบั๊กไปแบบนี้เห็นไหมครับ ตรงบล็อกไอ้เนี่ย โอเค พร้อมที่จะไปหรือยังครับ ไปกันเลยครับ ปุ๊บ แหลกครับ แหลก อ๋อ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ทำเป็นทางเดินขึ้นไป ถ้าใช้ Ender Pearl Warp มากเกินไปมันก็จะเปลืองนะครับ อ๋อ ผมปิด monster ไว้ครับ มันเลยไม่เจอ Enderman เดี๋ยวผมเปิด monster ก่อนแล้วกันครับ ช้าจริงๆเลย มาแล้วครับ นี่ครับ ปรับเป็น normal normal อะไรครับ easy มันน่าจะง่ายเกิน มาแล้วครับ Enderman ผมได้ทำฟาร์มไว้แล้วนะครับ ฟาร์ม Enderman ครับ ผมก็เลยมี Ender Pearl ใช้ นี่ครับ Enderman มันจะตกลงไป แล้วผมก็ไปตามเก็บข้างล่างครับ แล้วฆ่ามันนะครับ Enderman มันจะตกตาย สี่สิบสองถึงสี่สิบสามบล็อกครับ ผมทำไว้ สี่สิบสาม บล็อกนะครับ ผมจะเก็บเวลด้วยครับ อ้าว ตัวนี้ไม่ drop Ender Pearl ครับ พอ drop ผมก็จะเอามาใส่หีบครับ ใส่ไม่ใช่หีบ ใส่ Ender Chest ครับ กลับบ้าน ผมก็จะได้มี Ender Pearl ใช้ นี่ครับ Ender Pearl Ender Pearl Epic นี่ครับ Ender Pearl อ้าว ทิ้งเฉย วิธีล่อให้ Enderman มันตกมาก็คือ แบบเขาเรียกว่าอะไร ไอตัวสีม่วงที่ปา Ender Pearl เยอะแล้วมันจะเกิด นั่นแหละครับปานะครับ แล้วก็ให้มันนั่งรถไฟครับ ให้มันอยู่รถไฟ แต่ว่าผมทำไม่สำเร็จสักทีครับ ผมก็เลยต้องแน่นอนครับทำทำการโกง วาง spawn ไว้เลยครับ spawn Enderman เป็นไงล่ะครับ โกงดีไหมล่ะครับ สุดยอด เอื้อ ไม่น่ารอดครับงานนี้ ต้องตีมันให้ตายมันแค้นผม เรียบร้อย ได้ Ender Pearl มาแล้วครับ ให้มันตกลงไป เหมือนกับว่าเราอยู่ต่ำเกินนะครับ แล้ว map ข้างบนมันจะ stop ผมก็เลยต้องมาเฝ้านี้ครับ ตัวนี้มันแค้นผมหรือไงเนี่ย น่ากลัวมากเลยครับ ผมก็เลยต้องปิดมอนไว้ มันโคตรจะน่ากลัวไปเลย อย่าไปสนใจมันครับ เรามาตรงนี้กันต่อ รอให้มันแบบสปาไว้เยอะ แล้วก็ค่อยลงไปเก็บกันทีเดียว ได้เวลครับ ปั๊มเวลง่ายมากครับ ได้หนึ่งอันแล้ว นี่แหละครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ฟาร์มนี่ถ้าว่างๆผมก็อาจจะมาทำให้ดูนะครับ แป๊บผมดูนะครับ ผมได้เตรียมบล็อกมาหรือเปล่า บล็อกไม้ เออไม่ได้เลยจริงๆ เดี๋ยวผมกลับบ้านมาเอาบล็อกหินก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะไปโลกที่มันมีประตู ไม่ โลกที่มีปราสาทดินครับ เดี๋ยวผมจะไปโลกนะครับ เอา Enderman ไม่พ้น เสร็จเรา ตายแน่นอน เออ เลือดลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ หลอดอาหารผมยังเต็ม เดี๋ยวผมเอาอันนี้ก็แล้วกัน เอ่อ บล็อกหิน เอาไปสักสองชุดก็น่าจะพอครับ ผมได้กลับมาที่ The End อีกรอบนะครับ ไปเอาหินมาแล้ว ประมาณสองชุด เป็นอันสุดยอด ครับ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ ไปอีกโลกหนึ่ง ต่อนี่ไปเลย โคตรสิ้นเปลืองนะครับ ตอนแรกๆ ทำแบบนี้ดีกว่า มันจะได้เป็นการไม่สิ้นเปลืองเกินไป โอเค ยาวไป ยาวไป ทำไปเรื่อยๆเลยครับ มันน่าจะบั๊กตกนะครับ ผม แบบเวลาไปแล้วกลับมา มันจะบั๊กตก ผมต้องทำ safe zone ข้างล่างไว้สักหน่อย อีกไกลไหมครับเนี่ย อ๋อ ไม่ไกลมาก ทำ safe safe zone ไว้ก่อนครับ เผื่อมันตกลงมามันจะยุ่ง จะไปปราสาท The End ไหมครับ ถ้าไปมันต้องยาวแน่ๆ ผมแค่จะไปโลกให้ดูก็พอครับ โอเค ตรงนี้พอ ไปอีกโลกให้ดูแล้วผมก็จะกลับมาเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ผมขี้เกียจไปแล้วปราสาท The End มันหายากด้วยครับ มันไม่ มันไม่มีพิกัดแบบในคอมครับ ถ้าในคอมนะครับไปแบบโคตรกระจอกบอกได้เลย แต่นี้มันไปยากครับ ผมก็เลยไม่ไปดีกว่า โอเคครับ ทำ safe zone ไป เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินครับ เพราะตกลงมาสมมติว่าเราไปแล้วของอะไรเยอะแบบนี้ครับ พอกลับมาตกลงไปไม่เหลือครับ ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์ เหมือนมันจะบั๊กนะครับ จุดศูนย์สองครับของผม เวลาตายแล้วเกาะมันก็จะอยู่กับตัวครับ จะแบบไม่หายไป เป็นเรื่องที่โคตรดีครับ แต่ของหายหมดเรียบนะครับ บอกได้เลย อ่า หมด ผมว่าบล็อกผมจะหมดก่อนไปอีกโลกหนึ่งครับ เขาเรียกว่าโลกอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ จำชื่อไม่ได้ โคตรขี้เกียจทำเลย เออ ทำโคตรจะยากนะบอกเลย นี่ครับ ผมว่าเราน่าจะโคตรจะปลอดภัย ผมนี่ต้องระวังมากครับ ถ้าเผลอไปตี Enderman ชีวิตจบแน่ครับ ชีวิตจบ อืม ไปเลยครับ ต่อไปเลย กลัวตกมากเลยครับ ตกไปแน่ ก็ยังเหลือนะครับตอนนี้ ยังไม่ถึงกับตายครับตอนนี้ แต่ถ้าแบบสูงๆกว่านี้หรืออยู่ตรงนู้นครับ แน่นอน ไม่ต้องสืบครับ ไม่เหลือ ในตัวผมเนี่ยของโหดมากครับ ธนูก็ enchant อืม power สามเดียว power สาม โอ้ยบล็อกจะหมดแล้ว อย่าบอกนะครับว่าผมต้องกลับไปบ้านอีกรอบ เป็นไปไม่ได้ พอไหม พอไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ขาดอีกประมาณบล็อกสองบล็อกครับ อ่ะ ไม้ก็ไม้ครับ ไม้ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย ไป โลกนี้มันต้องวาร์ปไปนะครับ วาร์ปไป ก็ยังบั๊กเหมือนเดิม ปึ๊บ นะครับ ต้องใช้เอฟโฟวาร์ปมา นะครับ แล้วเราก็ต้องกลับทั้ง สุดยอดกันมาเลยครับ นู่น มันไปทางไหนแล้วครับเนี่ย ผมไม่ไปแล้วกันครับ เอาว่าจบคลิปแค่นี้พอครับ บ๊ายบาย ใครที่ดูก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป โอ้ย มันกลับยากลำบาก เออ เป็นอะไรที่เซ็ง โคตรเซ็งนะบอกเลย อืม ไม่ดี ผมขี้เกียจต่อไม้ขึ้นไปน่ะ วาร์ปเข้าไม้ ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน อ่า นี่ครับ มันไม่บั๊กตก เป็นเรื่องที่ดีมากครับ จบคลิปกันไปเท่านี้ครับ ให้ดูแล้วแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะได้แบบดังครับ อยากดัง โอเคครับ ผมจะกลับโลกแล้วครับ โอ้ไม่สะใจเลยค่ะ Enderman ได้สองสามตัว แต่ว่าได้ Ender Pearl อันเดียว เป็นอะไรที่เขาเซ็ง ไม่เป็นไรครับ พอมีผู้ใช้ ว่าไปไหนเนี่ย เออโคตรเซ็ง วาร์ปไม่โดน มา กลับโลกแล้วครับ เปลือง Ender Pearl เวลาจะกลับโลกมันก็เหมือนในคอมเลยนะครับ มันจะมีอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ คล้ายๆกับ ประกาศอะไรสักอย่าง นะครับ เหมือนในคอมเป๊ะเลยครับ แล้วมันก็จะมีชื่อเราแล้วโอเคอีกแล้วครับรอบหนึ่ง Player toru gamer นะครับ แล้วมันก็จะอะไรยาวมากเลยครับ เราต้องกดกลับไป สุดยอด แมปโลเซ่ โอเคครับ จบคลิปกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ